ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมจะพามาชมนะครับนี่น้ำแม่น้ำกกนะครับซึ่งซึ่งจะไหลลงแม่น้ำโขงนะครับครับ ตรงนี้ก็คือสะพานของแม่น้ำกกนะครับนี่ครับ ยาวมากเลย น้ำกกนะครับแต่ว่าปีนี้น้ำแล้งน้ำแล้งเกินครับน้ำแล้งจริงๆปีนี้นะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของงานตรงนี้คือว่า ทุกปีของเดือนมีนาเมษานะครับก็จะมีงานก็จะมีงานเขาจะมีซุ้มมาให้ ชาวบ้านได้นั่งกินได้นั่งเล่นกันครับ ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นซุ้มให้เด็กๆมาเล่นน้ำน้ำไม่ลึกครับนี่ครับ คู่หนุ่มสาวก็ไม่กำลังอะไรกันก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวโรงเรียนพามาเที่ยวแน่นอนครับ นี่ครับ อยู่ใต้สะพานนะครับ บรรยากาศมันก็ เดี๋ยวพอถึงเดือนมีนาเมษาเขาจะปล่อยเขาจะปล่อยอีกช่วงหนึ่งเขาจะปล่อยน้ำมาเยอะกว่านี้ครับ ให้ให้ได้เล่นกันนะครับ ครับนี่ครับบรรยากาศดี มามากันหลายคนก็ อ่ามานั่งชิมมานั่งชิมอาหารมากินมาดื่มกันได้ครับร้อนๆมาก็ลงเล่นน้ำเลยครับนี่ครับบรรยากาศดี เนี่ยนี่ตกปลาก็มีครับ กำลังเอ่อ กำลังจะตกยกยอมครับ ผมเคยมาปีก่อนนะครับนี่ครับมากินใต้สะพานตรงนี้นะครับ เราซื้อไก่ปิ้งเอาเบ็ดมาด้วยนะครับ ใช้ทุ่นหนักๆหน่อยมันก็ตกปลากดครับปลากดเยอะเลยตรงนี้ใต้นี้นะครับ เวลาใครมากินอะไรเขาก็บางทีเขาก็เอาอาหารโยนทิ้งลงน้ำบ้างปลามากดมันก็ได้กิน มันก็จะมากินเบ็ดเราครับนี่ครับลองดูเขากำลังทำจะยกยออยู่นะครับ ครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวผมพามาแน่นอนนะครับสัก เอ่อรอจังหวะหน่อยหนึ่งรอมี บางทีมาคนเดียวมันก็ไม่สนุกอะมามาแบบนี้ต้องมันต้องมากับเป็นพวก มาเป็นแก๊งครับมันถึงจะมันถึงจะสนุกนะครับ บรรยากาศดีครับนี่ครับ ครับ เตรียมตัวมาเที่ยวงานได้นะครับนี่ครับ ปีใหม่เขาก็จะมีเพลงมีดนตรีอยู่ใต้ใต้สะพานตรงนี้เลยครับนี่ครับบรรยากาศนี่นะครับ ตรงนี้เขาคนก็เริ่มมานะครับเนี่ย เต็มเกือบทุกซุ้มเลยนะครับตรงเนี้ยซุ้มแรกๆเนี่ยครับ ครับนี่กำลังก่อสร้างกันก็มีนี่ครับ ก็สร้างบันไดยาวไปสุดนู่นเลยครับนู่นเลยครับ บรรยากาศน่ามาเที่ยวนะครับ เนี่ยโอเค เดี๋ยว ลองชวนเพื่อนๆกันก่อนครับ ถ้าใครจะมาเดี๋ยวผมจะเพื่อนผมจะมาผมก็จะมาต้องมากันหลายคนครับมาคนเดียวมันก็ไม่ค่อยสนุก มาเล่นน้ำอะไรกันนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ